พักหรือเปล่า
ไม่มั่นใจ เอิร์ธพี่พร้อมแล้ว ไปพอ
มาจี้เลย
I need a stock.
เนี่ยตึกแดงก็พอแล้ว เออ เร็ว
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวพี่ แล้วพี่ไปดูท่าเรืออะไรก่อน
เออเอา ช่างมัน ก็พี่เห็นคนลง
โอ้โหตะขบ
บ้านคนแค้
อุ้ย โอ้โหเลี้ยวอย่างไว ไอพี่จอดบ้านเด้อ จะน็อกแล้ว
เอิร์ธน็อกหนึ่ง พี่เข้าบ้านก่อน
เข้าหัวเม็ดนึงอะ
หมันเคี้ยวมากเลย เอิร์ธปั๊มยาเลยมียาไหม เอาหารถไม่เจอ
มียา
Watch out!
เพื่อนมันอยู่ตรงนั้นเหรอผมขอเก็บของก่อน
ได้ได้ เอิร์ธหลังหินวะ
Watch out!
เอิร์ธข้างหลังข้างหลังพี่ขอปั๊มยา สวย พี่ขอปั๊มยาปั๊ม <laughs> เจ็บแค้น
อยู่บนเขา เฮ้ยพี่อย่าอยู่ใกล้กัน
อืมโอเค อย่ามาดิอย่าอยู่ใกล้กัน
อุ้ย
เอิร์ธอย่าอยู่ใกล้กัน เอิร์ธอย่าอยู่ใกล้กัน
ขอยาได้ไหมล่ะ ขอยาได้ไหมล่ะ โอ
อย่าอ้ยู่ใกล้กัน
ทำไมบอร์ดตรงนี้มีปืนจริง
เอ้ยไม่รู้เขียวปะ
มีพี่เนาะ
ขอหน่อยขอหน่อยหมดแล้วหมดแล้ว
ตัน เนี่ยพี่บ้านล่างขวามือ จอดเลยพี่ ใกล้ๆเรามี นี่หลังหิน ในบ้านมีหรือเปล่า
เอิร์ธกลับมาขึ้นรถเหรอ เดี๋ยวพายัด
ไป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 พี่ มา
หักขวาใช่ไหม
ใช่พี่เฮ้ยจอดจอดตรงนี้
เอิร์ธ
เฮ้ยซ้ายหลัง ขับไปก่อนพี่ขับไปก่อนขับไปก่อน ในเมืองมีนะ วนกลับไปวนกลับไป ผมดึงยาน้ำรอ ไหนวะน่ะ
หลังโน้นนะ
สวยพี่
น็อกแล้วเอิร์ธไปซ้ำเลยเพื่อนมันอยู่ขวา เนี่ยเพื่อนมันมา
หมด
โอเค ถ้าเหมือนเขา ไม่รู้ดิ
พี่ปะทะของ
เอาปืนนี่แหละยิง
แค่รถส่งเก็บเฉย
ทำไมเราไม่ไปวางบนเขาอ่ะ นะ
น่าจะพก
Watch out!
น่าจะพกลูกโม่เอ้ยโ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 อ้ยให้ไวเลย ให้ไวเลยมันมีเอดับ มันมีเอดับ ดีนะเหลือยาไว้ที่ตัวเองแต่ยาน้ำไม่มี
ทำอะไร เออนอนรอดิมันอยู่ไหนแล้ววะ
ไม่รู้
มันปั๊มยาสู้วงปะเนี่ย
ใช่ ดูยาน่าจะเยอะ
เป็นไปได้เหรอเออ
ก็เจอพอ
ดูแต่ของเรา
มันก็ไม่มีที่ไหนอยู่ในวงแล้วเนี่ย
เอิร์ธเราเก็บยามาปั๊มดีกว่าปะ
สุดขอบหมดแล้ว
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เอ้าเจอแล้ว
เอิร์ธอย่ายิงเขาอย่ายิง
มันยิงอะไรมันยิงผม ซันผมจุกอยู่ ซัน พี่ปล่อยผมตายเรียบร้อยมันตายกู
ของเยอะขนาดนี้ มันน่าจะไปขึ้นตรงนี้อะมั้ง
Watch out!
เอิร์ธล่อมันได้ดีมากเลย เอิร์ธยิงดิ
ไม่ผมยิงตัวนี้ยิงตัวเดียว
เอ้าเอิร์ธยิงตอนไหน
อ้าว
ไหนหน้า ไหน
Watch out! Watch out!
อ๋อ
Marked a location.
เนี่ยจริงๆพี่ยิงได้นะแบบ พี่ดูดีแบบว่ามันจะทำยังไง เอิร์ธอย่ายิงเขาปล่อยปล่อยเอิร์ธเราจะทรมานเขา ใช่
ลูกโม่ยิง ไม่ยิงได้ไงพี่ดูมันยิงเลือดผมดิ จะหมดหลอดอยู่แล้ว
โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ